ฆ่าแมงวัน อุ้ยไอศครีมไอศครีม
ใจ ด้วยด้วยเจ็บเจ็บ
โอ้ยช่วยด้วยเจ็บเจ็บเออเจ้าช่วยด้วยเจ็บเจ็บ แสดงละครอีกแล้วคุณ เออเออลม
โดนลงเมื่อกี้ด้วย
ช่วยด้วยโอ้ย
ด้วย
ช่วยด้วยคุณ เออช่วยด้วยเอาลุกลุกเออลุกขึ้น
ลูกลูกได้หัวใหญ่
ยิงอีกอ่ะที่ก็มากับกับโอ้
ดม
อืม ยิงเลยยิงเลยโยยิงเลย จะก่อนที่จะก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บ
มุกไข่ว่าได้บอกเนี่ยนี่เขาเล่นเองเขาทำเองเขาทำเขาดูในละครโทรทัศน์แล้วเขาก็มา ทำเขารู้ว่าอันนี้คืออะไร
โอ้ยคือไหน
เนาะ
แกกัน
เออเออเอาพูดเอาพูดกันเออเออเออ พูดกันพูดกัน พูดกันดีๆลูกพูดกันดีๆตกลงกันให้ได้ ตกลงกันให้ได้นะ ต้องตกลงกันให้ได้นะ
แล้ว
นี่ช่วยด้วย เออ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เออเออเออ ช่วยด้วยเจ็บเจ็บคุณหมอคุณหมอคุณหมอไม่ฉีดยาเลยคุณหมอไม่ฉีดยาให้หน่อยคุณหมอฉีดยา คุณหมอคุณหมอเบาๆหน่อยคุณหมออ้าวน่ะน่ะน่ะคุณหมอคุณหมอ เอ้ยโอ้ยน้องพี่เพชร
พี่เพชรอย่าทำน้อง
น้องเพชร พี่เพชรไอ้แฮง เออน่ะน่ะน่ะ ยา ยายาโนโนเห็นไหมยายายาย โอ้มาใส่รองเท้าไปกันดีกว่า
ปะปะปะน้องไปพอ
เริ่มอาการมาแล้วเริ่มอาการมา เออโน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 ทำไมต้องทำอย่างนี้หนอ
ปะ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 
ไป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 กันละไปกันละ
ไม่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 นั่นนั่นจะหนีบมือมันจะหนีบมือใส่รองเท้าก่อนเลย
ใส่รองเท้าไปดีกว่า ใส่รองเท้ากลับบ้านกันดีกว่า
ใส่รองเท้ากลับบ้านดีกว่านั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวยายใส่รองเท้าให้นั่งดี
กลับบ้านแล้วนะ
นั่งดีๆค่ะ
เดี๋ยวให้คุณยายมาเก็บความสะอาดให้เลยนะ คุณยายเห็นไหม ยายมากวาดให้หนูหน่อย ยายมากวาดให้หนูหน่อยหนูกลับไปหาย่าแตนก่อน
ไปไปหายายแตน
ตาออกห้องน้ำก่อนยังตาเข้าห้องน้ำก่อน หนูหนูเอาไว้นั่นไปเก็บ หนูเอาเอากวางไปเก็บนะลูกเด้อ
เอาฟองไปเก็บก่อนฟองไปเก็บก่อน
ยายยายยายเออยายเออคุณยาย
ใส่ปื้นใส่ปื้นแล้วใส่มือก่อนก็ใส่รองเท้าก่อนนะคะ
เออเออ เออ
ใส่รองเท้าก่อนนะคะ เออน้องน้องน้องเพชรน้องพลอยเอาเอาเอาปืนไว้ก่อนค่ะ
วางมวยกันแล้ว
ปืนไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิได้ออกไปหายาแตนแล้ว
เอาน้องเพชรน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
ยายเอาปืนไว้
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ